สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ กับโครงการ Kumwell ซี เอส วี Creating Shared Value โครงการร่วมกันสร้างสรรค์คุณค่าความปลอดภัยสู่สังคมครั้งที่หนึ่งนะคะ ทาง Kumwell ซี เอส วี Creating Shared Value นะคะ ก็ได้มีการขับเคลื่อนโครงการนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกกันที่จังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
โครงการร่วมกันสร้างสรรค์คุณค่าความปลอดภัยสู่สังคม ซี เอส วี Creating Shared Value - Safety to Society ซึ่งเป็นการจัดสัมมนาเกี่ยวกับระบบป้องกันฟ้าผ่า และระบบการต่อลงดินของงานระบบไฟฟ้า ที่มีการบรรยายโดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญของ Kumwell ซึ่งโครงการในครั้งนี้ Kumwell ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการเซฟไทย โครงการภายใต้การดูแลและควบคุมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่มีเป้าหมายการรณรงค์ด้านการใช้ไฟฟ้า เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และเกิดความเข้าใจในการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ประหยัด และคุ้มค่า ให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟคนไทยทุกคน ผ่านการสื่อสารทั้งในช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อความทั่วถึงและแพร่หลาย อีกทั้งผู้ร่วมงานจะได้พบกับบูธจัดแสดงผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานทั้งในประเทศไทยและระดับสากล
เอส พี ดี ของ Kumwell ก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งบวกสองคลาสสองนะครับ หรือว่าคลาสสาม หรือแม้กระทั่ง เอส พี ดี ที่เป็นใช้กับงานโซล่าต่างๆนะครับ ซึ่งทางลูกค้าสามารถสั่งซื้อนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้แล้วนะครับ ในวันนี้
ครับ สวัสดีครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็น grounding lighting นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเทปนะครับที่เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีตัวเทปที่เป็นตัวทองแดงนะครับ เราได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยติดตั้งตัวนี้เนี่ยมาให้ทางลูกค้าดูนะครับ เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ
สวัสดีครับ ทางผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ grounding system ของบริษัท Kumwell เราจะมีในส่วนของ ground rod นะครับ แท่งหลักดินจะมีหลายไซส์หลายหลายรูปแบบให้ทางพี่ๆผู้ใช้งานเลือกใช้ ground rod ของเราจะผ่านทั้งมาตรฐาน ยู แอล นะครับ และก็มอกส่วน exothermic welding การเชื่อมด้วยความร้อน ทาง Kumwell ก็จะมีการเชื่อมด้วยความร้อนหลายรูปแบบตัวที่อยากแนะนำอันนี้เป็น K-Max Ultra Safety นะครับ เป็นโมที่จะใช้จุดด้วย Ignitor ไม่ใช้ปืนจุด ซึ่งจะทำให้เกิดควันน้อย จะทำให้ปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน สามารถติดต่อได้ทางช่องทางของบริษัท Kumwell ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook หรือทาง ไลน์ Official
Innovation ของ Kumwell นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวระบบแจ้งเตือนฟ้าผ่าในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ โดยระบบของเรานะครับก็ได้นำข้อมูลฟ้าผ่าทั่วประเทศนะครับ มาประมวลผลร่วมกับตัว e-field sensor นะครับ หรือว่าตัวตรวจจับสนามไฟฟ้าในพื้นที่นะครับ เพื่อให้ความแม่นยำได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวหน้าจอจะมีวงรัศมีแจ้งเตือนอยู่ สาม วงด้วยกันนะครับ ก็จะมีวงรัศมีแจ้งเตือนอยู่ที่ ห้า กิโลเมตรนะครับ สิบ กิโลเมตร แล้วก็ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ โดยการแจ้งเตือนก็จะสามารถแจ้งเตือนผ่าน หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับหรือว่าตัว Alarm Viewer Software และก็สามารถแจ้งเตือนผ่าน ไลน์นะครับรวมถึงผ่านตัว Tower Lamp นะครับหรือว่าผ่านตัว Outdoor Annunciator ได้นะครับให้ความปลอดภัยกับบุคคลที่ทำกิจกรรมอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งให้หลบเข้าในที่ปลอดภัยได้ทันท่วงที
และภายในงานยังสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมพิเศษ เพื่อลุ้นรับ premium gift จาก Kumwell มากมาย
กอไก่ครับ ลดความเสียหายจากกระแส surge ที่เกิดขึ้นต่ออุปกรณ์ครับ
ข้อกอไก่แล้วกันครับ
หกสิบเมตรค่ะ
เป็นสุภาพบุรุษนะครับ เริ่มด้วยจอจานนะจิระยุทธเนื่องลินนะครับ
โอ้ตบมือด้วยครับผมนะครับ รับรางวัลใหญ่ของเรานะครับ ครับตบมือให้เป็นเกียรติเลยคร
ขอแสดงความยินดีกับทุกัๆท่านด้วยค่ะ
บ
Kumwell จะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่ช่วยให้สังคมของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วน ที่ให้ความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมนี้เป็นจำนวนมาก และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ให้ Kumwell ได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์เรื่องการใช้ไฟฟ้า การต่อลงดิน ภายใต้โครงการเซฟไทย เพื่อสร้างประสิทธิภาพในการใช้ไฟฟ้าอย่างสูงสุดเพื่อคนไทยค่ะ
ก็ฝากทุกท่านนะจริงๆนั่นเป็นภารกิจของพวกเราทุกคนต้องช่วยกัน ก็ฝากทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารและร่วมสัมมนาดีๆ ได้จากทุกช่องทางของ Kumwell เราพบกันค่ะ